สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 31 นะครับกรกฎาคมนะ2567 นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันพุธที่ สดใสเรียกว่าส่งท้ายนะฮะเดือน กรกฎาคมนะอย่างสวยงามด้วยว่าดัชนีวันนี้ปิดที่ 1,320 จุดนะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้น 12.77 จุดคิดเป็น 0.98% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 42,648.32 ล้านบาทนะครับเรียกว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับหัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้มีแรงซื้อเข้ามาในหุ้น Big Cap นะเรียกว่าหลากหลายตัววันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่า ตลาดหุ้นเอเชียนะครับมีภาพค่อนข้างบวกนะครับหลังจากที่ภาคของสหรัฐเองเนี่ยเราเห็นสัญญาณการ rotation นะครับของเม็ดเงินจากหุ้น เทคโนโลยีนะครับซึ่ง valuation มันพรีเมียมนะครับมาในส่วนตัวพวกหุ้น value play นะครับขณะที่ตัวตลาดเองก็มีความคาดหวังครับว่าการประชุมเฟดค่ำคืนนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยแต่ว่าน่าจะเห็นโทนที่เฟดเองเนี่ย dovish มากขึ้น เพราะว่าสัญญาณของตัวเงินเฟ้อเนี่ยลดต่ำลงมาต่อเนื่องนะครับก็เป็นภาพบวกต่อการลงทุนของตลาดหุ้นเอเชียครับผม
ครับผมเห็นวันนี้ทางด้านของ BOJ เองเขาก็มีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมฮะตรงจุดนี้มันมีผลมีอิทธิพลต่อบ้านเราไหมครับตรงจุดนี้ฮะคุณกรภัทรครับ
ครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นนัยยะในเชิงตัวค่าเงินนะครับเพราะว่า BOJ เนี่ยใช้ policy divergence มาต่อเนื่องยาวนานนะครับนโยบายการเงินผ่อนคลายซึ่งก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์ index แข็งค่าต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในเชิง relative เอง สกุลเงินประเทศอื่นเทียบดอลลาร์ก็ โดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยก็แอบอ่อนค่าไปด้วยนะครับแต่พอว่า BOJ เนี่ยเริ่มขยับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ประกาศขึ้น 15 basis point นะครับตัว BOJ target มาที่ 0.25% เนี่ยก็ทำให้สกุลเงินเยนที่ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับวันนี้จะเห็นว่าค่าเงินเอเชียก็แข็งค่าตามครับผม
ครับผมตรงจุดนี้วันนี้ปิดมาค่อนข้างดูสวยนะเรียกว่าปิด 1,320 จุดทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้คุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
น่าจะไปต่อนะครับกรอบแนวต้าน 1,335 นะครับกับเรน 1,310 จุดจะเป็นแนวรับนะครับอันนี้ก็มองภาพบวกในวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรนะเรียกว่ามองกันกรอบในส่วนของวันพรุ่งนี้นะว่า 1,335 จุดนะแนวรับอยู่ที่ 1,310 จุดก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะเรื่องราวของการปิดตลาดวันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ว่าสวยสดงดงามแล้วก็มีความหวังที่วันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้ต่อก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะสำหรับตลาดหุ้นไทยตรงจุดนี้มาในช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการกดติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ CPO นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 58 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 2 บาทคิดเป็น 3.56% ส่วนตัวที่2นะปตท.สผ.หรือว่า PTTEP วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 147 บาทเพิ่มขึ้น 5 บาทคิดเป็น 3.52% และตัวที่ 3 AAV นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่2บาท30 สตางค์เพิ่มขึ้น 10 สตางค์คิดเป็น 4.55% นะครับส่วนตัวที่4นะฮะ TTB นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท69 สตางค์นะครับราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะอย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเรื่องของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตัดสินใจนะในการเข้าไป ลงทุนเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้ได้นำมา2ตัวตัวแรกคือตัวของเซนเทลนะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟนะคุณอภิวัฒน์ว่าย่อแตะแนวรับนะครับให้แนวรับที่ 40 บาท 50 สตางค์แนวรับไปที่อยู่ที่ 39 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 43 บาทต้านไปอยู่ที่ 45 บาท 75 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของเซนเทลปิดที่ 41 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 25 สตางค์คิดเป็น 0.61% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ CPN นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าเริ่มเห็นแรงซื้อกลับนะครับให้แนวรับที่ 54 บาท 50 สตางค์ส่วนแนวรับไปที่ 53 บาท 25 สตางค์แนวต้านอยู่ที่ 57 บาทต้านถัดไปอยู่ที่ 58 บาท 50 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ CPN ปิดที่ 55 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาทคิดเป็น 1.84% ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม